สวัสดีครับ มากลับมาพบกับพี่ตั้วอีกครั้งนะครับ จากเพจ Physics 4.0 by พี่ตั้วครับ วันนี้เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 27 แล้วนะครับ3 EP สุดท้ายแล้วนะครับ ในการที่ช่วยน้องในการเตรียมสอบนะครับ ก็วันนี้นะครับกลับมาเรื่องเดิมครับ Work and Energy นะครับ หรืองานพลังงานนั่นเองนะครับ ก็วันนี้จะเป็นข้อสอบ 5 คะแนนเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันครับว่า 5 คะแนนนะครับเขาออกอะไรและยากไม่ยากนะครับ วันนี้ครับโจทย์ให้ออกมาเป็นเรื่องกราฟเหมือนเดิมเลยนะครับ เขาบอกว่า นะครับ ออกแรงครับขนานกับพื้นนะครับ วัตถุให้เคลื่อนที่เป็นระยะทางตามในแนวระดับครับระยะทาง 30 เมตรก่อนอื่นวาดรูปก่อนนะ ออกแรงขนานใช่ไหมครับนะครับ F นะครับเคลื่อนที่เป็นระยะทาง S เท่ากับ 30 เมตรนะครับ แล้วก็ให้กราฟ F กับ S มาครับนะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 30 เมตรเนี่ยครับ เขาถามว่าถ้าแรงนี้ครับใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย 10 วินาทีครับ t เท่ากับ 10 วินะครับ เขาถามกำลังครับ กำลังเฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่ P เท่ากับเท่าไหร่ ครับก่อนอื่นครับ เรามาดูนี่ก่อนครับ P นะครับกำลังเนี่ยเท่ากับอะไรบ้างครับ กำลังคืออัตราการทำงานครับ ก็คือ W ส่วน T นะครับ ฉะนั้นแปลว่าถ้าเรารู้ W ครับนะครับเราก็หาด้วย T เท่ากับ 10 วิเนี่ยเราก็จะรู้กำลังครับ คราวนี้ครับ W หายังไงครับ W ครับจากสูตร W เท่ากับ F คูณกับ S นะครับ F คูณกับ S เนี่ยนะครับ มันคือพื้นที่ใต้กราฟครับ พื้นที่ใต้กราฟ FS ครับ นะครับ มันก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับ นะครับ พื้นที่ที่1นะครับ ซึ่งเป็นโซนบวกนะครับ ลบกับพื้นที่ที่2ครับ ที่เป็นโซนลบนะครับ แล้วก็ รวมกับพื้นที่ที่3ครับ ที่เป็นโซนบวกอีกแล้วนะ ฉะนั้นมันคือพื้นที่ที่1ครับ พื้นที่1ก็เศษ1ส่วน2นะครับ คูณ50คูณ10ครับ บวกกับ พื้นที่ที่2นะครับ ซึ่งเป็นลบเนาะ พื้นที่ที่2เป็นลบครับ ลบ นะครับ20คูณกับเท่าไหร่เนี่ย ส่วนต่างก็คือ10นะครับ แล้วก็บวกกับนะครับ เศษ1ส่วน2สามเหลี่ยมเนาะ คูณฐานคูณสูงครับ ฐานคือ10ครับ สูงคือ40ครับ จะได้เท่าไหร่ครับ นะครับ จะได้ทั้งหมด250นะครับ จูล นะครับ พอได้250จูลเสร็จทำไงต่อครับ ก็เอา W เนี่ยส่วน T ก็คือ250ครับ ส่วน10ครับ นะครับ จูลส่วนวินะครับ จะได้เท่ากับ25วัตต์ครับ ตอบเลยนะครับ สังเกตนะครับ คิดเลขนี่ไม่ยากเลยครับชุดนี้ครับแล้วเวลาใช้ไม่เยอะด้วยครับเพราะแบบที่บอกครับถ้าเกิดเขาให้30ข้อนะครับให้เวลาชั่วโมงครึ่งเนี่ยนะครับแต่ละข้อไม่ควรเกิน3นาทีครับแต่ข้อนี้เนี่ยน่าจะ favor ให้น้องๆได้และคะแนนก็เยอะด้วยนะครับ5คะแนนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆในการเตรียมสอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามพี่ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าครับวันที่28พรุ่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ